สวัสดีปีใหม่ค่ะ พบกับ Khru Bee และ Deutsch Unterricht ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราได้ก้าวผ่านปีเก่ากันมาแล้วนะคะ เมื่อเริ่มต้นปีใหม่เราก็มักจะตั้งปณิธานในการใช้ชีวิต เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายดีๆ ซึ่งแต่ละคนก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราสามารถพูดถึงการวางแผนนะคะ ความตั้งใจที่แน่วแน่ในอนาคตได้ โดยใช้รูป Grammatik Futur eins Futur eins ก็ประกอบด้วยกริยาช่วย werden นะคะ บวกกับ infinitiv นะคะ ก็คือคำกริยาที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปอะไรเลยนะคะ โดยเราจะผันที่ verb werden ส่วน verb infinitiv เราจะเอาไปไว้ข้างหลังสุดของประโยคนะคะ โดยที่ไม่ต้องผันอะไรเลย เรามาผันคำกริยา werden กันก่อนนะคะ
Hallo, wir werden heute das Verb werden konjugieren. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. In manchen Regionen gibt es aber kleine Unterschiede.
ถ้าในเมืองหรือในภาคที่คุณอยู่นะคะ เขาออกเสียงว่า du wirst หรือ er sie es wird ก็ไม่ผิดนะคะ เราก็ออกเสียงไปตามท้องถิ่นที่เราอาศัยอยู่นะคะ ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ทีนี้เรามาหัดแต่งประโยค werden กันนะคะ ในปีใหม่นี้นะคะ เราตั้งใจที่จะทำอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ฉันจะกินผลไม้มากขึ้นนะคะ เราก็พูดได้ว่า Ich werde mehr Obst essen. Ich werde mehr Obst essen. ค่ะสังเกตนะคะ werde ก็ผันตาม ich ส่วนคำว่า essen ก็เป็น verb ที่อยู่ในรูป infinitiv นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ เรามีความตั้งใจแน่วแน่อะไรอีกคะ ความตั้งใจแน่วแน่ภาษาไทยเราเรียกว่าปณิธาน ภาษาเยอรมันเราเรียกว่า der Vorsatz นะคะพหูพจน์ก็คือ die Vorsätze. Welche Vorsätze haben Sie noch für das neue Jahr? คุณมีความตั้งใจแน่วแน่อะไรอีกคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Ich werde weniger Stress haben. Ich werde weniger Stress haben. ฉันจะมีความเครียดน้อยลงนะคะ Ich werde regelmäßig Sport treiben. Ich werde regelmäßig Sport treiben. ฉันจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ Ich werde mehr Zeit mit meiner Familie verbringen. Ich werde mehr Zeit mit meiner Familie verbringen. ฉันจะใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้นนะคะ Wir wünschen Ihnen viel Erfolg mit Ihren guten Vorsätzen im neuen Jahr zweitausendzweiundzwanzig. ค่ะ ครูบีเชื่อว่าทุกๆคนมี Vorsätze นะคะ มีการตั้งปณิธานแน่วแน่แล้วนะคะสำหรับปีใหม่นี้ และขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจเอาไว้ค่ะ วันนี้ครูบีลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ